สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
พวกเรานักแสดงจากบรรยากาศรักเดอะซีรีส์ครับ
พ บรรยากาศรักเดอะซีรีส์ครับ
โอ้ยเรียกว่ามาสร้างบรรยากาศดีๆให้ในช่วงมื้ออาหารกลางวันเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่ะแนะนำตัวกันสักนิดนึงค่ะ
ได้เลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมบอสชัยกมลนะครับผมรับบทเป็นพายุครับ
อืม
สวัสดีครับผมโนอึล ณัฐรัชต์ครับรับบทเป็นเรนครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมพีท วสุธรครับ รับบทเป็นสกายครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมฟอร์ด ฐิติพงศ์ครับรับบทเป็นพระพายครับ
โอ้โห มากันครบเลยนะคะสำหรับสี่หนุ่มนี้มาในซีรีส์อย่างที่บอกกันเมื่อสักครู่นี้ก็คือบรรยากาศรักเดอะ
บรรยากาศรัก
The Series
ซีรีส์
ใช่ครับ
ได้ยินชื่อแล้วหลายคนก็คงพอจะนึกออกแล้วมันต้องเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอ่าเขาเรียกนะบรรยากาศอะเนาะความ
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
โดยรวมตอนนี้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าซีรีส์เนี่ยมันเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
ครับผมก็ซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมก็ได้นำนิยายขายดีสองเรื่องนะครับของพี่เมย์เนี่ยมา มาทำเป็นซีรีส์หนึ่งเรื่องนะครับก็คือ part พายุรักโถมใจกับ
พระพายหมายฟ้าครับ
ไฮไมฟ้า อ่าครับผม
อืม
ครับผมก็โดยเนื้อเรื่องของ part พายุรักโถมใจเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของอ่า รุ่นน้องสถาปัตย์นะครับที่รถเสียในวันที่ฝนตกนะครับผมแล้วก็ได้เจอกับหนุ่มสถาปัตย์นะครับที่มาช่วยในวันที่ฝนตก
แหม
ใช่
นั่นเองครับมันมันเป็นความบังเอิญที่เราได้เจอกัน
บังเอิญได้เจอกันอ่าแล้วก็มีเรื่องราวที่ตามมาหลังจากนั้น
ใช่ครับผม อ่า
อ่ามีการอ่า
ซึ่งมารู้
จีบกันอ่า
ซึ่งมารู้ทีหลังว่าอ่าเราสองคนเนี่ยอยู่สายรหัสเดียวกัน
ใช่
ครับผมแล้วก็เลยเกิดเรื่องราวความรัก
เรา ต่างๆตามมาครับ
ต่างๆขึ้น
แหมเข้ากับช่วงนี้เลยฝนตกบ่อย
ผม
ใช่ครับผมก็ช่วงนี้ก็พายุพายุโถมนะครับ
ใช่ครับ พายุเข้าครับก็ระวังสุขภาพกันด้วยนะครับผม
ครับผม
ๆเออ
พายุโถมฝน
อะ
ครับ
ตกตลอด
แล้วของเราทำพระพายอะไรนะลูกชื่อเรื่อง
ก็ สำหรับพระพายหมายฟ้าครับภาคของเราจะเป็น part ที่ต่อจาก part ของพายุรักถมใจนะครับซึ่งตัวน้องสกายเป็นเพื่อนกับวาเลนซึ่ง วันนั้นเนี่ยน้องสกายเกิดเข้าไปในงานแข่งงานหนึ่งแล้วออกมาไม่ได้ครับทางเราที่เป็นพี่พระพายก็ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือแต่การช่วยเหลือครั้งนั้นเนี่ยก็มีข้อแลกเปลี่ยนบางอย่าง
อ่า
ซึ่งในข้อแลกเปลี่ยนข้อนั้นเนี่ยทำให้ตัวเราเองที่เป็นพี่พระพายเนี่ยตกหลุมรักน้องเข้าไปก็เลยต้องตามจีบน้องแต่จะตามจีบจิตไหมเนี่ยก็รอติดตามชมครับ
อือหือดูแต่ละคนก็มี part ของความเข้มข้นความแบบว่าให้ได้ลุ้นได้จิ้นกันเนาะเออ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เจาะนิดนึงดีกว่า character ของแต่ละคนเลยเป็นยังไง
ครับผม
อืม
อ่ะ
โอเค เดี๋ยวเริ่มจากคู่แรกก่อนครับ
ใช่ เป็นคู่แรกก่อนนะครับ ครับผมก็ อ่าพายุนะครับผม character ก็จะเป็นอ่าหนุ่มสถาปัตย์นะครับที่มีความเก่งความสามารถรอบด้านนะครับผมแล้วก็เป็นเจ้าของอู่ด้วยรักใครรักจริงแล้วก็ชอบแกล้งครับ
ครับส่วนตัวน้องเรนเนี่ยก็จะเป็นอ่า character เป็นเด็กที่ซนๆเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะพูดมากที่แบบ energy ล้นๆอยู่ตลอดเวลาแต่ก็จะเป็นเด็กที่มีความพยายามครับผมเป็นคนที่ถ้าตั้งใจจะทำอะไรแล้วเนี่ยจะทำมันจนกว่าจะสำเร็จออกมาตามที่ตัวเองต้องการครับเป็นคนไม่ยอมแพ้
ค่ะ
ครับส่วนตัวของสกายจะเป็นคนที่สามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองครับแล้วก็จะคล้ายๆกับพี่เลี้ยงของวาเลนคือเราจะรู้ว่า เพื่อนของเราเนี่ยต้องการอะไรเราต้องช่วยเขายังไงแต่ว่าตัวสกายก็คือเป็นคนที่เอ่อมีอะไรก็ไม่ค่อยพูดครับโดยเฉพาะเรื่องของความรักคือเขาจะเป็นคนที่มีกำแพงเรื่องความรักมากๆแล้วก็จะเป็นคนที่เกลียดแล้วก็ไม่ชอบคนประเภทผู้ชายเพย์บอย
อ่า <laughs> ทำไมต้องมีเหลือบมองเบา
เจ้าเล่ห์เป็นที่สุดครับ
เอ๊ะ ครับผม ก็พี่พายครับก็เป็น ผู้บริหารหน้าใหม่ครับผู้บริหารหนุ่มไฟแรงแล้วก็มีงานอดิเรกเนี่ยเป็นการขับรถแข่งครับซึ่งนิสัยของพี่พายจะเป็นหนุ่มที่กะล่อนเจ้าชู้เพย์บอยที่พูดไปแล้วก็มีแต่จริงๆอะพี่พายก็มีคนที่มีความจริงจังในเรื่องของความรักด้วยถ้ามันต้องจริงจังอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มีความ อบอุ่นบ้างนะครับพี่พาย
แต่ก็ไม่เคยเห็นนะครับ
ๆอุ้ยเดี๋ยวก่อนเราจะมาตัดพ้อกันผ่านสื่อตรงนี้ไม่ได้ขนาดนั้น
ช็อตเลยครับเมื่อกี้ช็อตรอบหนึ่งครับ
เออความจิ้นของแต่ละคู่ละมันขนาดไหนมันเป็นแนวจิ้นแนวไหนละมุนลุ้นหรือว่าคู่กัดยังไง
อ่ะ เริ่มจากฝั่งเราบ้าง
อ่าเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งผมก่อนละกันครับคือของฝั่งผมอะความจิ้นมันน่าจะอยู่ตรงมุมที่จะบอกไปว่า
เออ
character ของตัวสกายครับเขาไม่ชอบเพย์บอยไม่ชอบผู้ชายเจ้าเล่ห์แต่กลายเป็นว่าคนเจ้าเล่ห์คนเพย์บอยอย่างพี่ประภายเนี่ยต้องมาตามจีบก็คงต้องมารอลุ้นว่า
เออ
มันจะเป็นการจีบวิธีไหนเรื่องราวจะเป็นยังไงในตอนท้ายก็อยากให้ติดตามตรงนี้กันครับ
ขอสักนิดนึงครับซึ่งพี่พายเนี่ยใช้ทุกกลเม็ดวิธีเพื่อตามจีบน้องคนนี้ให้ได้ซึ่ง คิดว่าความจิ้นมันอยู่ตรงนี้ครับความที่การงัดทุกอย่างพี่พายเพื่อแบบจีบเด็กคนนี้ให้ได้เนี่ยเป็นยังไงคิดว่าตรงนี้น่าสนใจครับ
คือรุกหนักมากฉันต้องเอาเด็กคนนี้ให้ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับซึ่งมีแฮชแท็กมาเลยว่าด้านได้ไออดครับผม
โอ๊ยเดี๋ยว
น้ำหยดลงหินทุกวัน
กินบอกว่าพอได้แล้วพี่
ผิดบอกเปียกแล้วไม่ไหวแล้วนะคะเอามาที่น้องเรน
ครับผมก็ part ของเราความจิ้นน่าจะอยู่ที่อ่าด้วยความที่น้องอ่า
น้องเลนเป็นคนปากแข็ง
เป็นคนปากแข็ง
คนไม่ยอมแพ้อะไรง่าย
เป็นคนไม่ยอมแพ้ใช่ครับก็อ่าน้องเรนจะมีความซื่อๆจะมีความแบบใสๆที่แบบอาจจะตามพี่พายุไม่ทันพี่พายุก็จะเป็นคนแบบเท่ฉลาดแล้วก็พี่พายุก็จะรู้ว่าน้องเรนเนี่ยตามตัวเองไม่ทันก็จะชอบแกล้งน้องเรนให้มา
ๆใช่ครับ
อ่
วิ่งอยู่ในกำมือ
ใช่ครับผมก็คือเราเราอ่อยเขาแหละแต่เราอ่อยเขาแบบให้เขาให้เขาจีบเรา
า
ก็คืออ่าชอบชอบชอบนะแต่
เออ
จะทำให้คุณอะมาจีบผมเองไม่ให้ไม่ให้ผมจะไม่เข้าไปจีบคุณทำยังไงก็ได้ให้เรนเนี่ยเข้าไปจีบพี่พายุอะไรอย่างเงี้ย
อืมง่ายผม ใช่ครับความความสนุกมันก็อยู่ที่ตรงนี้ครับผม
ครับผม
นี่ทั้งสองเรื่องกลายเป็นว่ารุ่นพี่นี่ต้องไปตามจีบรุ่นน้องหมดเลยนะ
ใช่
แสดงว่ารุ่นน้องเนี่ยมีความแซ่บ
อ่า
แต่ต้องแต่ต้องขอเสริมนะครับว่าที่จริงอ่ะสองคนนี้เป็นเพื่อนสนิทกันซึ่งพระพายกับพายุเป็นเพื่อนสนิทกันเหมือนกัน
อ่า อ๋อ
ใช่ใช่
ใช่มันก็เลยมีความแบบเพื่อนที่รู้ทันกันหน่อยอะไรอย่างงี้นิดนึงครับ
อืม
โอ้มันก็จะมีความเชื่อมโยงกันอยู่แล้วด้วย
ใช่มันจะเชื่อมโยงกันตลอดไทม์ไลน์ครับซึ่งจะเชื่อมโยงกันตลอด
เออเออตอนนี้ซีรีส์ออกอากาศไปแล้วหนึ่ง อี พี
หนึ่ง อี พีครับ
ใช่ครับ
นะคะเป็นยังไงบ้างคะ feedback
ครับผมก็
ถือว่าดีเลยนะครับผมค่อนข้างดี
ค่อน ครับผมค่อนข้างดีเลยครับผมเพราะว่าคือตั้งแต่ปล่อย อี พี หนึ่งไปเนี่ยก็มีแบบคือผมผมกับโนอึลเนี่ยได้อ่านกับอ่าน
ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆข้อความที่แฟนคลับแบบอ่า
ข้อความใช่ครับ
reaction กับ อี พี หนึ่งหรือว่าต่างๆที่แบบเออเหมือนทุกคนก็ให้กำลังใจแล้วก็ให้ความรักครับผมก็เหมือนเป็นก้าวแรกเนาะของเรา
ใช่ครับ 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 จุดเริ่มต้นที่ดีมากๆครับผมก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณแฟนๆนิยายกับแฟนๆซีรีส์วายด้วยนะครับที่ให้การต้อนรับอย่างอย่างดีและอย่างอบอุ่น
ดีครับมั่นคงแล้วก็อบอุ่นมากๆใช่ครับผม
ใช่ครับ
ครับ
อืม
ขอบคุณครับ
แล้วในส่วนของเราสองคนล่ะมี feed บอก feedback ยังไงบ้าง
เออ
อ่ะไอพูดก่อนไอพูดก่อน
เออของผมน่าจะคล้ายๆกับสองคนแรกเพราะว่าคือเราทั้งสี่คนอยากจะได้คอมเมนต์ที่พร้อมกันทั้งสี่เหมือนมันเหมือนเป็นแรง support เหมือนเป็นกำลังใจที่แฟนคลับทุกคนนะครับส่งมาไม่ว่าจะผ่านทาง
ใช่ใช่
YouTube ผ่านทางคอมเมนต์หรือผ่านทางการกดไลค์ในช่องทางต่างๆของเราแล้วก็ต้องบอกว่ามันเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตที่จากตอนแรกอะครับเราเราเป็นนักแสดงหน้าใหม่ทั้งสี่คนแล้วก็เป็นเรื่องแรกที่เป็นตัวหลักด้วยทำให้พอมันถึงจุดที่ซีรีส์มัน on air ครับมันเหมือนกับว่ามีคนอ่ะคอยติดตามคอย support เราเยอะมากมันเหมือนกับว่ามันเปลี่ยนชีวิตเราอ่ะทำให้เราต้อง
ใช่ใช่
ก็ต้องเหมือนปรับตัวแล้วก็แต่ว่าก็คือเป็นหนทางที่แบบเหมือนเราชอบแล้วก็ดีใจที่จากจุดแรกอ่ะที่เราพยายามมามันมาถึงจุดที่ทุกคนอ่ะเห็นแล้วก็ทุกคนชอบมันครับ
ครับ
อืม
ซึ่งผมผมออกมาซีนเดียวครับใน อี พี หนึ่งซึ่งน้อยที่สุดแล้วแต่ก็เรียกว่าชมชมในเรื่องของงาน
อ่า
production ดีกว่าครับแฟนก็แฟนๆชมเรื่องงาน production งานภาพงานแสงงานสีงานเสียงทุกอย่างก็ขอบคุณนะครับที่ชมทีมงานทุกคนก็ตั้งใจเหมือนพวกเราทุกคนเหมือนเลยเหมือนกันครับ
เรียกว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ทุกคนได้เล่นกันอย่างเต็มตัวเลย
ใช่
ใช่ครับคือพวกเราเนี่ยได้เล่นเป็นตัวหลักกันครั้งแรกก็มีความประหม่ากันบ้างแต่ก็ทำมันเต็มที่ที่สุดแล้วก็เตรียมความพร้อมกันหนักมากๆเหมือนกันครับแต่ทีมงานก็ให้กำลังใจตลอดเวลาก็อารมณ์ดีตลอดเวลาถึงเราจะเล่นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเพิ่มตรงนี้นะลูกนะ
ใช่ครับ
เออ
ใช่ไม่ค่อยโดนดุครับ
ต้องบอกว่าทุกคนใจเย็นมากใช่
ใช่ทุกคนใจเย็นมาก
เออน่ารักเนอะได้ข่าวว่าไม่ใช่แค่แสดงพวกคุณได้โชว์พลังเสียงกันด้วยเหรอคะ
อ่าอ่าเดี๋ยวให้ฝากเพลงอ่ะทีละเพลงเลยครับทีละ part
โอเคครับ
เอาเดี๋ยวก่อนโอ้โหมีคนละเพลงเลยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่เราเรามีทั้งหมดสามเพลงครับแต่ว่าเราปล่อยไปแล้วสองเพลง
สามเพลงนะครับอ่ะ
อ่า
ครับ
ใช่ครับก็อ่าเพลงแรกเนี่ยจะเป็นเพลงชื่อว่า My Strongest Love นะครับผมของคู่เราพายุรักถมใจนะครับของ part เราก็จะร้องโดยบอสกับผมแล้วก็เพลงที่สองคือ
ชื่อเพลงว่า Never Say ครับก็คือจะเป็นเพลงคู่ของ ฟอร์ด แล้วก็ผมครับ
ครับผม
ก็จะเป็นเพลงคนละสไตคนละสไตล์ดีกว่าเนอะอย่างของพาร์ทเนี่ยจะเป็น
ใช่ ของ part นี้จะเป็นแบบ
เพลงเร็ว
เพลงเร็วที่แบบสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบแข่งกันเหมือนอะไรอย่าง
เพลงเร็วเออเพลงสนุก
แข่ง
เงี้ยครับ
อืม
กันรักอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ สำหรับของผมจะเป็นความแบบปานกลางหน่อยครับเพลงแบบ medium medium
จะเป็นออกเป็นจะเป็นออกแนวแบบเพลง in love
อ่
อิน
จีบกัน
า
อื่นๆ
นิด
จีบ
ครับ
นึงอะไรประมาณ
กัน
ส่วนเพลงที่สามเนี่ยก็จะมีความช้าลงมาหน่อยค่อนข้างโรแมนติกขึ้นมาหน่อยแล้วก็
นั้นครับ อืม
เราจะร้องด้วยกัน สี่ คนเลยคนละนิดคนหน่อยคนละนิดคนละหน่อย
เออ
ซึ่งใครอยากดู spoil นะครับ ใน end credit เรามีเป็น backing track มาแล้วนะครับ ไปฟัง mood and tone ของเพลงได้จะเป็นยังไงนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ตอนนี้เพลงทั้งสองเพลงของพวกเราไม่ว่าจะเป็น My Strongest Love หรือว่า Never Say ครับ ก็คือตอนนี้ on air แล้วก็ streaming แล้วสามารถรับชมได้ที่ มี My Y Music ทาง YouTube ครับแล้วก็รวมถึงทุกสตรีมมิ่งเลยครับ
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ครับ
โหนี่มาครบเลยนะแสดงด้วยร้องด้วย
ทุก ใช่ครับ ยุคนี้ต้องพร้อมครับ
เลิศมาก เออ
สู้ตายครับ
จริงๆพวกเราคาดหวังกันขนาดไหนคะอย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องแรกที่เต็มตัวของพวกเราเนาะ
อืมใช่ครับก็พวกเราทั้งสี่คนคาดหวังว่าผลงานมันจะออกมาดีอยู่แล้วตั้งแต่แรกแต่ว่าเออมันเรียกว่าเหมือนมีพี่ๆที่เขาคอย support คอยช่วยไม่ว่าจะแบบเหมือนส่งเราไปเวิร์กช็อปก่อนแสดงครับแล้วก็เออได้เรียนรู้เทคนิคของการแสดงด้วยรวมถึงหน้างานนะครับคือไม่ว่าเราจะแสดงสักกี่ take อะครับก็คือจะมีพี่เมย์พี่เนที่คอยปรับเรื่องการแสดงให้จนมั่นใจว่ามันออกมาดีที่สุดรวมถึงภาพงาน
ใช่
production ด้วย
อืม
ก็ถึงจุดนี้เรียกว่าเกินความคาดหวังของเราไปมากที่แบบมีทุกคนคอย
ใช่
support เนาะ
ใช่
อื
ใช่ครับผม
มแต่ขออีกนิดหนึ่งเมื่อกี้เกริ่นมาว่าเราร้องเพลงกันไงเดี๋ยวคนจะไม่เชื่อว่าเอ้ยร้องกันได้จริงหรือเปล่า
อ่า โชว์สักนิดใช่ไหมครับ
สักนิดสักหน่อย
อ่า ให้เริ่มก่อนเริ่มก่อน
เดี๋ยวโชว์ทีละเพลงเลยละกันครับ
อ่าเป็นน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้ม
อ่า
โอเคครับ
ต่อยกี่ฝนรุนแรงก็ไม่กลัว เพื่อความรักยังไงนั้นลุยต่อ กี่แรงพายุโถมซัดกันมาให้พอ ก็เชื่อว่ารักจะเอาชนะได้อยู่แล้ว โอ้โอ้
โอ
ครับผมประมาณนี้
้ อันนี้เป็น part ของอันนี้
น้ำจิ้มน้ำจิ้มอะ
ใช่
ใช่
เออ
ใช่
ครับ
อ่ะ Never Say ใช่ไหมของเรา
ครับ
Never Say ครับก็จะเริ่มด้วยอ่า
ใช่ครับ
จะวันไหนก็ไม่มีวันนั้น วันที่ฉันและเธอจะต้องจบกัน จะวันไหนจะมีเพียงแค่เรา พอเชื่อได้หรือเปล่า ว่าเธอจะไม่เป็นเหมือนใคร
อ๋อแล้วอีกหนึ่งเพลงล่ะร้อง
อีกหนึ่งเพลง
ยังบอกไม่ได้ครับ spoil ไม่ได้ใช่
ยังไม่ spoil ดีกว่าครับยังไม่ spoil ดีกว่า รอฟังครับ อีกไม่นานเกินรอ
อ่า
อีกไม่นานเกินรอได้ฟังแน่นอนครับผม
ให้ฟังแน่นอนครับ ไปฟัง spoil ใน end credit ก่อนได้ครับ
เออโอ้โห
<laughs> เป็นทำนอง
ใช่เป็นทำนอง
ใช่ครับ
อย่างที่บอกเขาคบเครื่องกันจริงๆนะหน้าหล่อเล่นละครได้ร้องเพลงดีอีก
ขอบคุณคร
ไม่ต้องเหลืออะไรให้ใครแล้ว
ับ ยิ่งคนนี้เต้นได้ด้วยนะครับ
อ๋อ
เออ หยุดก่อนพักก่อน
รีบเบรกเพื่ออะไรพักก่อนนะคะอ่ะสุดท้ายแล้วดีกว่าให้หนุ่มๆฝากกันอีกทีเลยค่ะสำหรับช่องทางนะทั้งซีรีส์ด้วยรวมถึงเพลงของพวกเราด้วย
อ้าว ได้
นะครับผมก็นะครับทุกคนนะครับผมสามารถรับชมนะครับบรรยากาศรักเดอะซีรีส์ได้ทุกวันพฤหัสบดีนะครับผมที่ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับเวลา ห้าทุ่มเป็นต้นไปครับ
ครับสำหรับใครที่ดูสดไม่ได้ก็สามารถดูย้อนหลัง rerun ได้แบบ uncut เลยนะครับทางช่อง iQIYI นะครับผมหรือเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ครับเวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปครับผม
อืม ใช่ครับแล้วก็ขอฝากเพลงของพวกเราทั้งสี่คนนะครับสามารถไปรับชมได้ที่ YouTube มี My Y Music ครับรวมถึงทุกสตรีมมิ่งเลยครับ
ครับผมและสุดท้ายนะครับ หากอยากติดตามความเคลื่อนไหวพวกเรานะครับ ติดตามได้ทุกช่องทางของ มี ไว Official เลยครับ
อืมอืม
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
อ่าเขามากันครบเขาขายของกันเก่งด้วยนะ
บ๊ายบาย
แบ่ง part ยังไง
อ่าแล้วพ่อค้าหล่อๆอย่างนี้คนก็ต้องติดตามนะอ่าอย่างที่บอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับสี่หนุ่มเลยแล้วก็ซีรีส์บรรยากาศรักเดอะซีรีส์ด้วยขอให้
ฝากด้วยครับ ครับ
ปังๆเพราะเชื่อว่ามันเพิ่งเริ่มต้นเดี๋ยวมันต้องเข้มข้นต่อไปอีก
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยครับ
ได้เลยวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ